สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้พามาดูเมนูป่นเห็ด หลังจากที่ผมไปเก็บเห็ดมาได้นะครับ นำมาทำเป็นเมนูป่นเห็ดนะครับ โดยคุณแม่แต๋ว คุณแม่แต๋วก็จะทำเมนูป่นเห็ดโดยการนำมาย่างนะครับ มีเห็ดไข่ เห็ดปวกตาบนะครับ ดอกใหญ่ๆนี่ครับ เห็ดปวกตาบ แล้วก็จะเป็นเห็ดปวกแดง เห็ดน้ำหมากออกสีชมพูนิดนึง เห็ดละโงกขาวนะครับ นี่เห็ดไข่นะครับ เห็ดไข่ เห็ดไข่วะ อันนี้เห็ดปวกตาบนะครับ ดอกใหญ่มากเลยครับเนี่ย อันนี้จะเป็นดอกนี้เป็นเห็ดปวกแดง ดอกนี้จะเป็นเห็ดน้ำหมากนะครับ ออกสีชมพู เห็ดกอ เห็ดหลังแร่นะครับ มีหลายชนิดนะครับ เห็ดละโงกก็มีนะครับ เก็บแต่เห็ดกินได้นะครับ เอาแบบที่ชัวร์ๆก็ <laughs> มากินกัน วันนี้ป่นเห็ดนะครับ ดูย่างไปเรื่อยๆนะครับ ย่างไฟอ่อนๆนะฮะ เตาประหยัดพลังงาน เตามหาเศรษฐี <laughs> ประหยัดมากนะครับ เอาถ่านออกเยอะๆนะครับ ประหยัดจริงๆ <laughs> หลังจากที่ย่างเสร็จแล้วนะครับ ย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว นำพริกเขียวนะครับ เสียบไม้ แล้วก็หอมแดง แล้วก็จะมีกระเทียมนะครับ นำไปย่างไฟ ย่างให้พริกสุกๆหอมๆหน่อยนะครับ แล้วนำมาตำเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมนะครับ ตำสูตรคุณแม่แต๋วนะครับ เนี่ยสูตรมาตั้งแต่โบราณเลยนะครับ ตั้งแต่อยู่นู่นนะครับ บ้านยางใหญ่มาบ้านยางน้อย มาบ้านโนนเวียงคำนะครับ ตำไม่ต้องละเอียดมากนะฮะ ตำพอแตกๆนะครับ พอแหลกๆนิดๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็มีกบแดดเดียวที่ทำไว้นะครับ ได้มาจากคุณพ่อรองอำนาจเจริญนะครับ จัดส่งมาให้นะครับ คุณแม่แต๋วก็นำมาทำเป็นกบแดดเดียว และก็เลาะเอาเนื้อนะครับ นี่ครับ เนื้อเขาเรียกว่าเนื้อน่องกบนะครับ ขาอ้ง <laughs> อีสานบ้านเราเรียกว่าขาอ้งนะครับ นำมาเอาแกะเอาแต่เนื้อครับ แกะเอาแต่เนื้อใส่ในป่นเห็ดของเรานะครับ โอ้โห เหมือนเนื้อไก่เลยนะครับ กบเนี่ย ดูนะครับ เวลาย่างหรือเวลาทอดเนี่ย เอ้ย น่าอร่อยจริงๆนะครับ แล้วก็นำเนื้อกบมาสับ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 นะครับ สับไม่ต้องละเอียดมากนะครับ ไม่ใช่ลาบนะครับ <laughs> สับให้เป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับ พอเคี้ยวได้อร่อยอร่อยนะครับ มันจะมี texture รสสัมผัสที่แซ่บหลายเด้อนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำเห็ดที่ย่างเสร็จแล้วนะครับ เอาออกมาพักไว้ให้เย็นสักนิดนึงนะครับ โอ้ กลิ่นหอมมากเลยนะฮะ รสชาติ โอ้ คงจะอร่อยนะฮะ ดูจาก ความไหม้และก็ความหอมนะฮะ ดูจากสีสันแล้วนะครับ เคยไปกินเนื้อย่างเกาหลีไหมครับ เวลาเอาเห็ดไปย่างเนี่ยมันจะหอมมากเลยนะฮะ เห็ดเข็ม หลังจากนั้นเราก็เอาเห็ดมาสับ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 นะครับ สับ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 เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอาใส่ลงไปในครกนะครับ ตำด้วยกันกับเนื้อกบนะครับ แล้วก็ตำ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 เข้าไป ปรุงรสผงชูรส ใครอยากใส่ผงชูรส ใครอยากใส่อะไร น้ำปลาร้า <laughs> ใส่ผงชูรส ใส่น้ำปลาร้า แล้วปรุงตามใจชอบเลยนะครับ เนี่ย ใครอยากใส่ผักชีต้นหอมก็ใส่กันไปได้นะครับ แต่แม่จะทำแบบโบราณนะครับ คือเป็นแบบสูตรดั้งเดิมนะฮะ ป่นเห็ดสูตรดั้งเดิมนะครับ ไม่ได้ใส่หอม ไม่ได้ใส่ผักชีนะครับ ใส่แต่หอมแดงนะครับ แต่ต้นหอมไม่ได้ใส่นะครับ ใส่หอมแดงนะครับ แล้วก็น้ำปลาร้า ผงชูรสนะครับ ใส่ลงไปพอดีพอดีนะครับ น้ำปลานิดหน่อย นี่นะครับ ได้แล้วครับ ป่นเห็ด เห็ดรวมนะครับ เห็ดบวกตาบ เห็ดไข่ เห็ดน้ำหมาก เห็ดระโงก เห็ดปวกแดงนะครับ ได้แล้วครับ เมนูป่นเห็ด โอ้ย แซ่บหลายเด้นะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ